เลือกได้รวมได้นะคะเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้า
เอาอะไร
มีหมูมีเนื้อค่ะสวัสดีค่ะพี่อะไรดี
เอา
เอา
ต้มเนื้อหน่อย
ต้มเนื้อ รวมไหม
เนื้อหรือเอ็น
เอาเนื้อกับเอ็นรวมกัน
เอา100ครับ
เอาผมไหมพี่ไม่สั่งได้นะคะ
ผมนิดนึงนะ
ผมนิดนึงก็ได้
เอาผมนิดเดียว
แยกไหมแยกไหม แยกไหม
ใส่เลยครับไม่ต้อง
สวัสดีค่ะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้า
เอาอะไรให้เดี๋ยวลอง กินแก้ว
รวมได้ทุกอย่างนะคะ มีหมูมีเนื้อเลยจ้า
จะรวมไปไหน
ไม่เอาอะไรดีคะ อะไรเพิ่มไหม
ไม่อะไรนะ แล้วก็เอาชุดหนึ่งครับเอา60เอาธรรมดาพอ
เอาไหนเอานี้เหรอ
รวมกัน
80 บาทนะ สวัสดีค่ะรวมได้ทุกอย่างเลยค่ะผมไหมอันนี้
อันนั้นอ่ะผมไม่ต้องผมไม่ต้องมากเท่าไหร่นะ
ผมน้อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะรวมได้นะคะ
เบอร์ช่องพอเลย
สวัสดีค่ะอันนี้ต้มเล้งค่ะ อะไรเพิ่มไหม
พอแล้วครับ
สั่งได้เลยค่ะ
จะ หาไม่เจอ
หาธงสีเหลืองลูกชิ้น
ยกเรื่อง
หาทุกวันเลย
อันไหน100ครับอันไหน
อันนี้ มองออกไหมหรือว่าจะมัดยาง
ไม่เป็นไรครับ
อย่างก็ได้
เอายางมัด
รับมา500 บาท ขอบคุณค่ะพี่ แม่อะไรดีคะ รวมเนาะผมไหมคะ สวัสดีค่ะสั่งได้เลยค่ะมีหมูมีเนื้อเลยค่ะ มีหมูมีเนื้อเลยค่ะฝั่งนี้เป็นหมูค่ะอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อจะมีเอ็นมีเนื้อเปื่อยมีเครื่องในค่ะ ผมนะแม่
เอา หมู รวมได้ไหมฮะ
หมูอะไร รวมได้ค่ะลูกค้า หมูมีเอ็นแก้วกระดูกแล้วก็จะมีเครื่องในค่ะต้มแซ่บ อันนี้เป็นต้มเล้ง
เอา อันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้รวมไหม
เป็นราคา80 บาทนะคะลูกค้าจะเป็นราคาของอันนี้ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ได้ราคา
เท่าไหร่
80 บาท นี่จะทำเป็นน้ำต้มเล้งหรือต้มแซ่บคะ
เอาผมว่าสั่งขอ100
ขอบคุณค่ะ
ครับเอา100ครับเอานี่อันนี้รวมกันว่า
เอาเป็นน้ำต้มแซ่บหรือว่าต้มเล้ง
เป็นยังไงตามต้มเล้ง
ต้มเล้งจะใส่พริกขี้หนูหอมๆถ้าต้มแซ่บจะใส่ข้าวคั่วกับพริกป่น
เอาต้มแซ่บ
ถ้าต้มแซ่บหนูแนะนำเป็นกระดูกอ่อนไหมรวมกระดูกอ่อนจะกินง่ายกว่านะไม่ต้องแทะกระดูกยากหรือว่าอยากได้ต้มเล้งไปแทะ อันนี้กระดูกอ่อนหมู
เอาอย่างนี้ดีกว่าอันนั้นมันมีกระดูก
อันนี้มันจะได้แทะ อันนี้เนื้อเยอะกว่า
เอาแบบเนี้ย เอาอันนี้รวม
เอาอันนี้รวม100ดีกว่านะ
เอาอันไหนก็เอา ตามกองเชียร์จะไป
อันนี้ตัว
ไม่ใช่เห็นว่าจะเอาฝากลูกน้องด้วยอันนั้นมันจะได้แฉะไง
ลูกน้องซื้อแล้ว
ลูกน้องกินไม่ได้หรอก เดี๋ยวลูกน้องฟันหัก
ถ้ากินนะมันสิอันนี้มันจะดีกว่ากระดูกอ่อนเนี่ยเพราะว่าเนื้อมันจะหลายกว่านะคะ
อร่อยหนึ่งเลยเด้อ
จ้า เอารสจัดป่ะแม่
รสจัด
บักพริกว่าต้องจัด
สวัสดีค่ะ
นั่งแบบ มองหน้ากันนะ
กินไม่ได้ เฮ็ดเกิด
รวมได้นะคะเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้าเอ็นหมูเอ็นเนื้อไหมจ้า
ได้ถามได้เลยนะพี่
สวัสดีค่ะ เอาอะไรนะ เล็กเนาะ จ้า100จ้ารับมา500 บาทนะคะ
เดินหนีเสยว่ะ
400จ้าขอบคุณค่ะ ต้องเผ็ดมากนะคะเผ็ดได้เยอะไหม ต้องเผ็ดมาก สวัสดีค่ะ เลือกได้รวมได้นะคะ
เอาเอ็นแก้วหมู
เอ็นหมูอย่างเดียวเนาะรวมไหม
เอารวม
ได้ค่ะ
แต่ว่าแยกน้ำให้ได้ไหมคะ
ได้ได้น้ำนี่ปรุงเลยไหม
ปรุงแต่ว่าไม่ใส่พริก เดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้ค่ะ
มันจะมีอันนี้มันจะมี ทำอะไรขึ้นมาพอดีใส่ไฟไปแล้ว พอสี่พอสาม ใช่ไหม ถูกใจก็แวะมาหาหนูเองนะแม่ จริงอ่ะ กะเพราหมูกรอบก็ที่ร้านนั่นแหละแต่ร้านหมูย่างอ่ะเนื้อย่าง
แต่ก่อนจ้า มีหมูมีเนื้อนะคะพี่ เลือกได้รวมได้ทุกอย่างนะคะทานอะไรไหมคะ เลือกอะไรไหมวันนี้ รวมเนาะทานรสจัดได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ รวมได้พี่ สั่งได้นะคะรวมได้ทุกอย่าง หมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนไส้อ่อน
ก็มีเยอะแม่เดินไป
หมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนไส้อ่อนรวมได้ค่ะลูกค้า
เอ็นแก้วอย่างเดียวครับ
สั่งได้นะคะ
ลูกหลาเปื่อยไหมลูก
เปื่อยจ้าแม่ต้มถ่านจากบ้านแล้วอันนี้มาอุ่นให้มันร้อน
แวะก่อนได้ครับเลือกได้ถามได้
แม่บ่มาเลยเนาะ
สั่งได้นะคะ
ไปอยู่บ้านบ่มาเลย
โอ้ยสอบติดพยาบาลแล้วมาบ่ได้เลย
เนี่ยยาย
ยายปวด
ขายมันก่อนลูก
จ้า เอาเอ็นอย่างเดียวเนาะ
ครับผมอย่างเดียวครับ
โอนเป็น 500 ที่ครับ
สแกนได้ไหมพี่
ที่พ่อก็ไปมาช่วยเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
พอมาอยู่ค่ะ80 บาทค่ะให้พอแล้วมาซอยมาไปตลาดเช้าให้แม่อยู่บ้านเมืองผู้เฒ่า แล้วยางบ่ได้แล้วล่ะ90 กว่าแล้วแม่บัดนี้มันหา ร้านเดียวกัน
แยกกันขาย
แม่
แล้วตำรวจซื้อร้านเดียวกันเหรอ
มันมีเมนูคนละอย่างไหมแล้วไก่ละไก่จะได้ใส่ชื่อเดียวกัน
<laughs> บ่แม่นคันเขาจะได้ว่าสงสัยไงมันจะกลายเป็นลังเลเด้ ใส่ซื้อเดียวกันโหลด
เออ
เผื่องานมา
สั่งได้นะคะ เที่ยวเอ็นอย่างเดียวเนาะ ทานรสจัดไหมคะ
ผมจะพูดด้วย มันจะกิน
แม่เอาเอ็นอย่างเดียวบอกว่าร่วมบอก
เอาแต่เอ็น ก็ต้องเพชรหลายเด้อบ้านแม่ มีพริกอยู่
มีพริกอยู่
ยืนยันแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ หลายปีเลยเด้เนาะยังจำได้อยู่
จำได้แต่ไม่ขาประจำแม่เนาะ
เออ ต้องส่งที่บริมา
นี่ของแม่ไหมเรื่องของพี่ก่อน
ของ
ให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อน
พี่ คนไหนละบัด
ไม่เขาเจ้าเดียวกันเธอกับแฟนเขาตะกี้เนี่ย
คนเดียวกันใช่ไหมตายแล้ว
ต้มเนื้อเอาต้มเนื้อให้ยาย
ได้
แฟนเขามัวสแกนเดี๋ยวแก
แฟนเขาแยกสาขา
เอาเนื้อเด้อของยาย
จ้าจ้า
เดี๋ยวเปื่อยได้ลูกหลานเด้อ
จ้า
อันหนึ่ง เอาแม่ร้อยนึงเลย ถึงหมอเลยเด้อ
จ้าเต็มเลยเนี่ย เฮ็ดหน่อยเนาะแม่เนาะ
ไม่ต้องเพชรหลายพอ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 
อีกสักหน่อยเถอะ
เออพอแล้วมันพี่พริกที่บ้านนี้ อันมันเปื่อยแม่ก็เคี่ยวได้นะมันก็เปื่อยเลย
มันลำบากเนาะ ขอบคุณค่ะ
ได้ ไปกลับพอ
เอารวมไหมเนื้อ
ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่เอา
เอาผมไหม
ฮะ
ผมไหมคะ
ผมแต่ไม่ต้องเผ็ดนะ
รู้ก็นึกว่าแกสั่งใหม่นะเมื่อกี้นี่แกก็ชี้
แม่แก
อ๋อ
เขาว่าสั่งแล้วอันเนี้ยเขาชี้มา
ไม่ขมเนาะ
ผมแต่ไม่เผ็ด
สั่งได้นะคะ มีหมูมีเนื้อเลยค่ะ
ขอช่วยยายด้วย
ก็ ก็ แล้วเขาทอด แวะก่อนจ้ะพี่ กิน ขอบคุณค่ะ
เอาหนูลืม ช้อนด้วย กลับมาจากกรุงเทพเลยแวะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ ปรุงนะ โรยผักไหมคะหรือไม่เอาเลย เอาเปลี่ยนแบบเหรอ
ได้มาเปลี่ยนแบบ
ร้านเขียวร้าน ขอบคุณค่ะ ร้านอ่อนนะคะต้มยำต้มขมต้มแซ่บค่ะพี่มีหมูมีเนื้อเลยค่ะ และก่อนจ้าเอ็นหมูเอ็นเนื้อไหมคะรวมได้นะคะเข้ามาดูก่อนนะเลยพี่ถามได้นะคะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้า มีถ้วยทานที่นี่ได้ค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะเลือกได้รวมได้เลยจ้ะ
ต้มเนื้อครับ
เอ็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อเปื่อยข้างในรวมได้รวมไหมคะ
เอาอันนี้กับนี่รวม ไม่ขม
ถามได้ค่ะ เอาขมไหมคะ ขมหรือแซ่บ รับมา100 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะเอาต้มขมหรือต้มแซ่บคะ
มีคนอยากพี่อยากกินขมไหม ถ้าแยกขมไม่ได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
ไม่พี่ให้พี่ไงกลัวพี่ขาดใจอยากกิน
น่าอร่อย
ไม่ได้ให้รวมหมูเอานี้ล้วนๆเลยอะ
เอาถ้วยไปด้วยนะคะ
เขามีถ้วยให้ด้วย
เอาเลย
นี่อะไรเนี่ยไม่ใช่ขม
อ่ะ
ดี
พอดีอ่ะ
ดีค่ะลูกค้าดี
พอแล้วนะ
นะ
เหลือแต่โซดากับน้ำแข็ง
เซเว่นนี่
เท่าไหร่คะ80 บาทค่ะสวัสดีค่ะลูกค้า80 บาทค่ะ มีหมูมีเนื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ เลือกได้รวมได้เลยเลือกได้รวมได้เลยพี่
หมูมีอะไรบ้างอะครับ
หมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนแล้วก็เครื่องในพี่รวมได้ค่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาสองอย่างนี้รวมกัน
สั่งได้นะคะ
อันนี้หมูทั้งคู่เนาะ
จ้ะพี่
เอาหมูแล้วเอาวัว เอาหมูใช่ไหม
สั่งได้เลยพี่มีหมูมีเนื้อจ้ะ รวมไหมพี่หมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนเครื่องใน
เอาผสมนู่นนะพ่อนะ เอาเครื่องใน พ่อมากินเนี่ย
เอาเป็นกระดูกอ่อนอย่างเดียวไหมหรือว่ายังไง
เอาอะไรเราจะเอาแต่เอ็นแก้อย่างเดียว
หมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนหมู รวมได้ค่ะราคาเท่ากัน
เอาอะไรเอารวม อันนู้นอะไรอันนู้นกระดูกอ่อนเหรอ
จากกระดูกอ่อนค่ะลูกค้า
เอาเธอจะกินอะไรเธอก็สั่งเลยเธอจะกินอะไร เอารวมเนี่ย
สั่งได้นะรวมได้ทุกอย่างเลย
เอาเอ็นแก้วกับกระดูกหมูรวมกัน
เท่าไหร่ครับ
80 บาทเอาถ้วยไหมพี่
ไม่เอาไม่เอา
เอามาแล้วขอบคุณค่ะ ลูกค้าทานรสจัดได้ไหมคะ ทานรสจัดได้ไหมคะ สวัสดีค่ะเข้ามาดูก่อน80
เท่าไหร่คะ
บาทจ้ะ
เขามีถ้วยไหมเขามีถ้วย
อันนี้หมูใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไหนบ้าง
เลือกได้รวมได้เลยค่ะ ลูกค้าเราเป็นอะไรดีคะ
เอา อันนี้ถุงหนึ่งอันนี้ถุงหนึ่ง
เอ็นหนึ่งกระดูกอ่อนหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะรวมได้นะตัวเอง
ก็มีเอ็นแก้วหมูสองอันหรือจะเอาเนื้อ
เนื้อมันเคี้ยวไม่แหลกอะดิ
ซื้ออันนี้ไปฝากพ่อถุง
ถุงเท่าไหร่ถุงละ60
80 บาทค่ะลูกค้ามีต้มเล้ง60ค่ะ
ถุงละ80ใช่ไหมครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เอาเอ็นแก้วดีกว่าถุงนึง
จ้ะ กระดูกอ่อนนะด้วยไหมคะ
เอาอย่างละถุง
ไหน
เอ็นหนึ่งกระดูกอ่อนหนึ่งนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
กระดูกอ่อนหมูค่ะ
เอาเลยจัดเลย
เอาไหน
เออสั่งแล้วก็เอาเลย
อันนี้จะเอาไปให้พ่อ
เออเอา
เอา
เอารสจัดได้ไหมคะ
ไม่ใส่พริกเลย
ปรุงทุกอย่างยกเว้นพริกเนาะ
ใช่
ลูกค้ารับอะไรดีคะ แล้วอีกเอ็นนี่ใส่พริกได้ไหมคะ
แบงค์ 500ซื้อก๋วยเตี๋ยววะนะ
อันนี้ใส่พริกได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะอันนี้เป็นรสจัดเลย
รวมได้ทุกอย่างนะคะมีหมูมีเนื้อเลยค่ะ
ถุงแตกเหรอ
มันเหมือนมีอะไรเจาะมันเลย
เออ พุ่งปี๊ดออกมาเลย ไอ้นี้หรือเปล่าไอ้เนี้ยไอ้พวกกระดูกมันทิ่มหรือเปล่า
บางทีมันเป็นที่ถุงพี่
หรอ
ห่อหนึ่งอ่ะมันจะเป็นบางทีมันทับกันอ่ะมันเหมือน
เหมือนไปตามมดพุ่งมาเลยเมื่อกี้
อันนี้ไม่รวมเนาะเอ็นอย่างเดียวเลยเนาะ
อืมจ้ะ
มันจะยุ่ย
เอาสองอันค่ะ
มีอะไรบ้างคะรวมได้นะ รวมได้ทุกอย่างแวะก่อนจ้ะ
เอาเอ็นแก้วหมูรวมกับเครื่องใน
เอ็นแก้วของข้างในไม่เอากระดูกอ่อนใช่ไหมกระดูกอ่อนเราด้วยไหมรวมได้นะ
เอาด้วยก็ได้
เอาด้วยเนาะเป็นหมูรวมทุกอย่าง สวัสดีค่ะลูกค้ารวมได้นะคะเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้า
รอตรงไอ้ที่ว่าใกล้ร้าน
แถวร้านก๋วยเตี๋ยวอะน่ะ
ข้าวไข่เจียวนั่นแหละไปรออยู่
รับมา 1,000 บาทนะคะ
รับไปดีครับถามได้นะพี่ เอาปลาเอากุ้งดี
ขอบคุณมากนะคะนับตังทอนก่อนนะคะ840
โทรไม่ได้รับ
เอารสจัดไหม เอา สวัสดีค่ะ เอารสจัด
รสจัด ต้มยำ แค่น้ำใส่
มีเป็นต้มแซ่บหมูกับเนื้อไม่ได้เอาหัวไข่มาเลยวันนี้ พี่ไม่ได้เอาหัวไข่มา เอาอย่างอื่นไหม
รับอะไรดีครับผมไปดูก่อนได้นะจ๊ะ
สั่งได้นะคะรวมได้ทุกอย่างเลยค่ะมีหมูมีเนื้อเลยจ้ะ
เอาเป็นปลาเป็นกุ้งดีพี่ ถามได้นะครับไปดูก่อนได้เลยนะครับ
โอ้ยขวบลงอยู่นี่แหละค่ะ
รับตัวไหนดี
เท่าไหร่ครับพี่
80 บาท
เอาตัวไหนดีครับผมไปดูก่อนได้เลย
หมูเท่ห้อง รับอะไรดีคะลูกค้า ลูกค้ารับอะไรดีคะ ค่ะ
หมูใช่ไหมครับ
เอ็นหมูกระดูกอ่อนหมูเครื่องในหมูรวมได้ทุกอย่างเลยพี่
อ่ะเอาอันนี้
อย่างเดียวเนาะ น้ำเปล่าเลย
เท่าไหร่ครับ
80 บาท
ไม่เป็นไร
รับอะไรดีครับผมไปดูก่อนได้เลย รับเป็นปลาเป็นกุ้งดีพี่ พี่ครับไปแล้วก่อนนะจ๊ะ
80แล้วครับ
แวะก่อนค่ะลูกค้ามีหมูมีเนื้อเลยค่ะเลือกได้รวมได้นะตัวเองเข้ามาดูก่อนได้เลยค่ะรวมได้ทุกอย่างเลยนะ
80ใช่ไหมครับ
จ้า หนูไปขอเก้าอี้กับป้ายาวให้แม่หน่อย เอาอันเดียวนะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่
อันนี้ถุงหนึ่งค่ะ ไม่ใส่พริก
ไม่พริกเลยเนาะ
จ้ะ
ไหนรอนานมาซื้อทางนี้ก่อนครับนี่ไม่ต้องรอครับรับได้เลย สต็อกเพียบครับผม รอรับได้เลยครับผม ไม่เคยบิดผิว มาได้เลยครับผม รอรับได้เลยครับผมถามได้สั่งได้เลยนะครับผมเมกุ้งปลาจะรอรับได้เลยจ้ะ
คุณยายโจ เราต้องเอาน้ำเต้ามาหอยไว้หน้าร้านน้ำเต้าปูปลามีลูกปูมีน้ำเต้ามาหอยหน้าร้าน
ฝากแพงได้20 บาท น้ำเต้าปูปลา
จะไปหามาเด้อ
ยิ้มให้เราก็พอครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่ เอ็นหมู
เอาเอ็นหมูปรุงได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเผ็ดเปรี้ยว
อย่างเดียวหรือว่ารวมเลยคะหมูมีเอ็นแก้วกระดูกอ่อนหมูอันนี้กระดูกอ่อน
เอา เอ็นแก้วอย่างเดียว
ทานรสจัดได้ไหมคะ จัดเลยเนาะ
มีถ้วยไหมคะพี่
มีค่ะ เอารสจัดๆเลยใช่ไหมคะค่ะ
เอานัวนัว
เดี๋ยวให้น้ำไปพอดีถ้วยนะคะ สวัสดีค่ะเอาอะไรไหม
แต่ผมจำไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ทำ
แวะก่อนได้พี่เลือกได้ถามได้นะครับ เนื้อนะเอารวมกันไหมนี่เนื้อนั่นเป็นเนื้อเปื่อยกับเครื่องใน
ลืมดีๆโทรมาถาม ใคร
ผมไหมจ๊ะ
แวะก่อนได้ครับพี่เลือกได้ถามได้เลยนะครับ
ใส่มะนาวไหม
ก็เห็นแล้วก็
ใส่มะนาวด้วยไหม
ไม่ต้องอะไรผมมาก งานผมก็ไม่ใช่ ผมก็ยังทำให้ ถ้าพี่ไม่บอกไม่ทำแวะก่อนได้ครับเลือกได้ถามได้เลยนะพี่ แวะก่อนได้ครับ
80 บาท
เอาไปถึง
แวะก่อนได้ครับรับได้ดีเลือกได้ถามได้นะครับพี่
อันนี้ค่ะพี่
แวะก่อนได้
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ดีครับพี่เลือกได้ถามได้นะครับ แวะก่อนได้ครับพี่รับได้ดี แวะก่อนได้ครับพี่เลือกได้ถามได้นะครับ
80 บาท
รับอะไรดีครับพี่แวะก่อนได้ครับเลือกได้ถามได้เลยนะ
สั่งได้นะคะเอ็นหมูเอ็นเนื้อมีค่ะลูกค้าเลือกได้รวมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ถามได้เลยพี่เอาอะไรดีครับ แวะก่อนได้นะ